สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเรนเดียร์นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ หกหก วันนี้น้องเรนเดียร์ก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาขนมปังของเรานะคะ ก็จะมีไส้นมเนยใบเตยพริกเผามะพร้าวสตรอเบอรี่ยำส้มยำสับปะรดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำนมสดนะคะ ที่จะเอาไว้ทำเมนูโอวัลตินไมโลโกโก้นะคะ กาแฟชานมชาเขียวมอคค่าเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้นะคะ ก็มีหลากหลายอย่างนะคะ
เปิดแมสด้วยลูกเปิดแมสได้เสียงไม่ออก
วันนี้น้องเรนเดียร์ก็จะมาร้องเพลงสาวนาสั่งแฟนนะคะ
อ๋อ
กาแฟแก้วเดี๋ยวมาเอานะ
เพลงอะไรนะสาวนาค่ะ
สาวนาสั่งแฟน
อ่าโอเคลูก
หนึ่ง สอง
สอง
หากมีเวลามาเยี่ยมมนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเถอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอม อย่าลืมมาทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้ เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อ ของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยากนักไทยหากหา มาได้
แล้ว
อย่าให้ สวยกัน
อ่าจบไปแล แล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงสาวนาสั่งแฟนนะคะ
วันนี้เอาเอา เอามากี่เพลงวันนี้
วันนี้มาเพลงเดียว
เอาไม่เพลงเดียวเหรออ่าตอนนี้น้องเรนเดียร์อยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ
จังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐมอยู่ตลาดผักผลไม้นะครับ ด้านในก็เป็นตลาดใหญ่กว้างนะครับ
อร่อยค่ะ
รถสวนกันได้เลยนะครับ ไม่ใช่รถ กระบะนะครับรถเทรลเลอร์สิบล้อสวนกันได้เลยครับด้านในกว้างมากตลาดก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย น่ามาเดินเที่ยว ของก็เยอะผักก็เยอะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีทุกอย่างครับ แม้กระทั่งขนมปังนางฟ้าและกาแฟนมสด นี่นะครับอร่อยมาก <laughs> อ่าน้องเดีย ว่าไงลูก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
มีมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว
รับงานนอกสถานที่นะคะร้านของน้องเรนเดียร์นะคะตั้งอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะคะทางขึ้นลงขนส่งซอยสุธาทิพย์ค่ะว่าถ้าใครหาร้านไม่เจอนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม แปด ห้า ห้า เก้าค่ะแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ดค่ะ
ลอตเตอรี่ก็มีนะครับ ลอตเตอรี่ตลาดปฐมมงคลครับ
น้ำเปล่าขวด
You know just what you do, you do to me.